ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นอย่างเงียบๆฮะเขาบอกว่าตอนนี้มีผู้ประกอบการวิทยุท้องถิ่นเนี่ยเขาเดือดร้อนจากหลังจากที่กสทชเนี่ยออกประกาศให้ผู้ประกอบการวิทยุชุมชนเนี่ยออกอากาศด้วยกำลังคลื่นความถี่ 500 วัตต์ ได้ถึง 3 เมษายน 2565 จากนั้นเนี่ยหากต้องการจะประกอบกิจการต่อไปเนี่ยให้ลดกำลังส่งเหลือเพียง 50 วัตต์ จาก 500 วัตต์เหลือ 50 วัตต์นะฮะก็ให้คือ ให้เหลือ 1 ใน 10 จากเดิม ซึ่งประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เขาประกอบธุรกิจวิทยุชุมชนเนี่ยเขาบอกว่ามันกระทบต่อกิจการของประชาชน
อืม อืมอืม
เขาเลยร้องเรียนเรื่องนี้สสกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยคุณคมเดชชัยศิวะมงคลเนี่ยเขาก็เลยเคลื่อนไหวเขาบอกว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ รัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับ 40 ได้บัญญัติเรื่องคลื่นความถี่ของประชาชน ต่อมารัฐธรรมนูญ 50 ก็มีความพยายามจากรัฐในการเข้ามาควบคุมและจัดระบบนะฮะแล้วมันก็ต่อเนื่องมาจนถึงรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในยุคปัจจุบัน คือเจตนาคือไม่ต้องการให้มีวิทยุชุมชน โดยใช้เทคนิคในการสั่งให้ลดกำลังส่ง มีนโยบายเช่นนี้ รัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารคงจะถนัด คราวนี้อันนี้ก็เป็นคำถามซึ่งเขามีกลับไปที่กสทชว่า ทำไมออกคำสั่งอย่างนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ดีรัฐมนตรีดีนะฮะเขาก็ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า รัฐมนตรีดีชัยวุฒิเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าการประกอบกิจการของวิทยุชุมชน ซึ่งเป็นการประกอบกิจการเชิงพาณิชย์นั้นจำเป็นต้องให้เกิดการแข่งขันในการประกอบกิจการด้วย และการประมูลเพื่อให้มีรายได้เข้ารัฐตั้งแต่ปี 67 2567นี่คุณชูวัฒน์ มันจะต้องมีแต่ต้องหาแนวทางที่เหมาะสมกับวิทยุชุมชนด้วย นี่ไงก็คือเขากำลังจะจัดระบบวิทยุชุมชนใหม่ด้วย
อืม
จุดเริ่มต้นคือลดกำลังส่ง ซึ่งลดกำลังส่งมันก็จะ ทำให้มันไม่เวลารับ ใช่ไหมรับฟังอะไรมันก็จะมีผล
อืมอืม
ระยะของ
หรือเปล่า
กระจายเสียงเนี่ยมันจะแคบลง
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นก็คือประมาณ500เมตรมั้ง
ฮะ ไม่ใช่คือบางทีวิทยุชุมชนบางคลื่นเนี่ยมันดังกว่าวิทยุไม่ชุมชนนะ
ใช่ใช่คือการยิงขึ้นไปแล้วปล่อยกำลังสูงเนี่ยมันก็ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขึ้นไงถ้าเกิดจาก50เมื่อกี้ตัวเลขคืออะไรนะ50เหลือ5เนี่ยมันก็จะเหลือสัก500เมตรหรือ5กิโล
อืม ครับ
น้อยกว่าเดิม
500 เหลือ 50 500เหลือ
น้อย น้อยลงไปเยอะ
น้อยกว่าเดิมน้อยกว่า
50
แล้วก็แปลว่าอะไรแปลว่า
เดิม
ส่วนนอกพื้นที่นั้นใครรับล่ะ
อืม
ก็เป็นทุนใหญ่ที่ได้เข้ามาสัมปทานของรัฐ
อืม อืม
ซึ่งเขาจะจัดประมูล digital radio หรือเปล่าอย่างที่คือมีแผนก่อนหน้านี้
ถ้า digital radio เนี่ยโอเคมันเข้าถึงหมดทุกคนสามารถได้หมด
แล้วทุกคนได้ หมดเลย
แต่เครื่องรับต้องเป็นดิจิตอลด้วย
อืม
ก็ปวดเหมือนกัน
ไม่แต่ตอนประมูลไง
ฮะ
มันก็กลายเป็นรายใหญ่ได้ไง
ก็ใช่ไงตอนเนี้
ถ้าประมูลแพง
ยคือคุณไปลดสเปคเขาลดลายลดกำลังส่งเขาก็แปลว่าพื้นที่อื่นๆมันก็กลายเป็นของรัฐ
อืม
แต่ถ้ากสท
แต่คลื่นมันเป็นของสาธารณะตามรัฐธรรมนูญ
ใช่แต่ถ้ากสทชจะไปลดบทบาทเขาอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องเริ่มหาแนวทางในการให้เขาสามารถ ได้ทำคลื่นวิทยุเป็นเรื่องเป็นราวในอนาคต
ใช่
มันไม่ได้ดิคือถ้าเกิดเข้าสู่มันต้องเป็นรายใหญ่อะถ้าเป็น digital
อืม
radio ผมว่าประเด็นนี้พวกกลุ่มวิทยุชุมชนก็พูดถูกนะคือหลังปี 40 เนี่ยเราก็มีความเข้าใจกันว่าวิทยุชุมชนนี่คือส่วนหนึ่งของการพัฒนาประชาธิปไตย
ครับ
อย่างอเมริกาเองก็มีวิทยุชุมชนเยอะแยะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำไมตอนนี้กสทช.ซึ่งควรจะเป็นคือกสทช.เกิดขึ้นมาบนปรัชญาอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
ไม่ใช่ปรัชญาเอื้อเจ้าสัวในทุกเลเวลทุกการสัมปทานนะ
ฮะ
ใช่ไหมครับคือแต่ว่าทำไมตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ
ฮะ ครับ ครับนะฮะก็อันนี้ก็รายงานกันให้ทราบ